ขีน้ำแข็งได้เยอะๆ damage พิษผมก็จะแรงครับ ไปครับ ยิงไปครับ ติดคีหน่อย ติดคีเยอะๆ ปัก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 โอ้ย ติดคีพันหนึ่งครับ คีอีกหกร้อยเรียบร้อยครับ อุ้ย แล้วข้างล่างแตกพร้อมกันสองคนครับ เหลือห้าคนแล้วครับ เอาเมื่อกี้ผมล้มตัวตึงได้เหรอเนี่ย สวัสดีครับ อี พี นี้จะมาเล่น GoblinGunner ครับ หรือที่ผมชอบเรียกว่าก๊อปปืนครับ <laughs> ผมย่อครับ ผมย่อ ง่าย ง่ายต่อการจดครับ GoblinGunner ครับ skill skill นี้ก็เคย น่าจะเคยอธิบายใน อี พี ที่สี่ไปแล้วของ patch ที่แล้วครับ อันนี้ก็ patch ใหม่ครับ ไม่มีถูกปรับอะไรก็มีปรับ item นู่นนี่นั่นเลยครับ ก็เป็นตัวที่ผมชอบชอบเล่นอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตานี้ตานี้มีสายที่เขาแพ้ทางครับ ที่ผมเคยพูดไว้ก็คือเขาแพ้หลบกับแพ้ ulti ครับ ก็คือถ้าโดน skill projectile เขาเยอะครับ เลยโดนหลบ เลยโดนหลบค่อนข้างเจ็บครับ แต่ตานี้ไม่มีโล่กับมี heal ครับ ต่อให้หลบได้ก็น่าจะได้แค่สถานะกลับคืนมาอะไรเงี้ย ไม่ถึงขั้นแบบโดนฮิวปื๊ดปื๊ดโลเด้งปื๊ดปื๊ดขึ้นมาอะไรเหมือนที่บอกว่าแพ้ทุกทีครับ แล้วก็ส่วน ulti ก็ถ้าเราโดน stun รัวๆเราก็จะไม่ได้ออก projectile ครับ ฉะนั้นผมตอนนี้ผมจะเล่นแบบถอดสมองเล่นครับ เป็นสายหลบคีครับ Persistent Explosion ครับ ผมเล็งตั้งแต่ราวหนึ่งเลยว่าผมจะเอา Persistent Explosion สีทองให้ได้ครับ แล้วผมก็เลยหยิบ วี ไอ พี มาครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้หวังที่หนึ่งมากครับ ก็หยิบ วี ไอ พี มาแล้วก็ combo กับ item ซอมบี้อะไรเงี้ย ก็สายหลบก็ อย่าก็พยายามหาตัดหลบเยอะๆแล้วกัน ให้ระวังโดน rebound ครับ เพราะว่าเรา Persistent Explosion ค่อนข้างแรงครับ ถ้า skill เราครบครบเต็มๆสีทองอะไรเงี้ย อธิบาย skill ตัวละครนี้อีกรอบนึงครับ เผื่อใครมาดูมาดูทีหลัง แล้วก็ไม่ยังไม่รู้จักตัวนี้ครับ passive คือเขามีโอกาสออก skill projectile ซ้ำ มีโอกาสออก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อืม ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ buff มาตอนแรก ยี่สิบห้า มั้ง เป็น สามสิบห้า ครับ ก็เลยผมก็เลยเล่นเล่นบ่อยอยู่ เพราะว่ามันสนุกครับ มันรัวครับ แล้วก็ ulti ก็คือสุ่มสุ่มออก skill projectile ครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มี haste ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้ามี haste จะมีแบบตอนเวลหกสามารถยิง haste ออกมาได้ด้วยครับ ก็ดอกละสี่ร้อย ตอนตัวนี้เล่น chain chain กับ Shield Smash ก็สนุกครับ เพราะว่ามันค่อนข้างรัวนะ พอแบบ projectile เรามันติดคีด้วยมันก็ติด chain ง่ายด้วยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมก็เล่นแบบมึนๆอื่นๆครับ ก็ไปแบบไม่ไม่คิดเยอะ หลบหลบคีหลบคีอ่ะ แล้วก็แบบแจมแจม เอช พี สักเล็กน้อยจากไอ้ skill หลบ เอช พี คี เอช พี อะไรเงี้ย กะว่าเอามาเนี่ย เอ้ย มาแล้ว Persistent Explosion ครับ เอามายิงพวกสาย ulti แบบเปาะๆล่วงไปเลยอะไรเงี้ย จริงๆตัดหลบเอ้ยตัดน้ำแข็งก็ควรมีครับ เพราะว่า Persistent Explosion ก็มีติด slow ได้เล็กน้อยเหมือนกัน อาจจะไม่ไม่ไม่ slow เยอะเท่าตีธรรมดาอะไรเงี้ย แต่มันก็ slow นะถ้าเราโดน freeze หนักๆ ฉะนั้นควรมีตั้น freeze ครับ ยิ่งตานี้มีสายน้ำแข็งสี่คน ไม่มี haste ด้วยนี่เล่นยากเลยครับ โอ้โหสู้ไม่ได้เลยครับ เจอนากาควินใส่ เอช พี ครับ เลือดเขายังโดดเลยครับพันสองกับหนึ่งพันโดน เอช พี steal ขั้นหนึ่งด้วยครับ โดนดูดจ้วบไปหนึ่งไปเจ็ด damage เอเจ็ด เอช พี ครับ ตัดน้ำแข็งมา อุ้ยโอ้โหดีทุก skill เลยครับ เอาไงดี เอา Persistent Explosion มาแบกก่อนครับ อืม คี boost ก็เอาเอาเอา damage ก่อน เอาอุ้ยหัวนี้น่าเอาตัดหลบนะ แต่ว่า ผมจะถอดสมองครับ เน้น damage ไปเลย ไม่กักละสกง skill ไว้เดี๋ยวถ้ามันมันไม่มันไม่ใช่ dodge boost หรือเป็น Persistent Explosion น่ะ แล้วถ้าเจอตัดตัดหลบในไม่เจอไอ้สอง skill เนี้ยผมอาจจะหยิบครับ ไม่ใช่อาจจะหยิบแหละ หยิบแน่นอนไปครับ ตอนนี้ขอ damage ก่อนครับ ยิงยิงเพราะว่า passive ของเราคือการออก skill Explosion รัวๆครับ ยิ่งเราได้ออกอ่า skill Explosion ของเรามันแรงมันแรงมากๆกันได้ออกรัวๆมันก็คุ้มครับ แต่เจอสายคิ เอ้ย ตอนนี้ผมอยู่ท้ายสุด rocket ก็ดีแต่ว่ามันไม่มีครับ ก็เลือกเป็น Emergency Med Kit ครับ มันก็ยังไม่ได้ไม่ได้ใช้ฮิวทันทีนะตอนนี้ แต่ว่าก็ก็ดีก็ยังดีดีกว่า ไม่ต้องรีเยอะครับ ก็เป็น combo บัตร วี ไอ พี กับ item ซอมบี้ครับ เราสามารถ refresh หา skill key ได้ยาวๆครับ ค่อนข้างคุ้ม แล้วก็ skill key ผมมีแค่นี้ครับ คีคีหลบ เอช พี ครับ เอาแค่สามอัน นี่ตัดหลบมาแล้วครับอ่าหลบพิษหลบพิษไม่เอาครับ นี่เลยครับ เติมเข้าไป สาย ulti กี่คนครับสองคน อืม ฉะนั้นตัด ulti ต้องมีครับ คีกับหลบยังไม่เอาครับ ขอเป็น key key ก่อน เรามีการ refresh ฟรีค่อนข้างเยอะครับ จะเน้นไปที่ persistent explosion แล้วก็คี boost หลบ boost ตัดคีตัดหลบ แล้วก็เพิ่ม max เอช พี อะไรเงี้ยครับ เป็นทรงๆนั้นก่อนครับ พวกหลบสถานะคีสถานะอาจจะยังอาจจะยังนะ ยิงไปครับ ยิงไป ออกเยอะๆครับ ตอนผมเล่นมันมีเสียง ตอนนี้ก็ยังมีแหละเสียงปัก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 อะเวลาแบบ persistent explosion มันออกเบิ้ลมันจะดังปัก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 อย่างเงี้ย มันก็เพลินๆดีนะ ไม่เป็นไรครับ เราแพ้ได้ครับ เรามีฮิว แต่ชนะก็ดีเขาจะได้เจ็บครับเอ้ยแล้ว Persistent ขั้นสามครับ refresh หา skill คีนต่อ เอช พี แชร์เอามาทนหน่อยครับ เพราะว่าตานี้ไม่มี อุ้ยอุ้ยขั้นสี่แล้ว ตานี้ไม่มี heal หรือโล่ครับ ฉะนั้นเราต้องทำ เอช พี กับ spike เยอะๆครับ เอามาช่วยยืน refresh ไปครับโอ้ยเจอ dodge boost ครับ เพราะตานี้เหมือนคนคนไม่เล่นกันนะ เพราะว่ามีทั้งพิษทั้ง ulti เลยครับ สายหลบ เป็นมันมันของแสลงครับ แต่เราหยิบมาเพื่อทำ damage ครับ เราไม่ได้หยิบมาเพื่อหลบ ยิงครับยิงอุ้ยตอนนี้ Persistent Explosion ขั้นสี่ของผมค่อนข้างแบกเลยครับ เจอ Frost Ball สายสมุดม่วงกับซอมบี้เหรอ สมุดม่วงกับกันแท็กครับ แล้วเขาชนะมารัวๆเหมือนกันนะเนี่ย แต่ skill key เราแน่นแล้วครับ ตอนนี้เขาเลยแพ้เรา damage เราแรงโดดเลยครับตอนนี้ ไปครับ dodge boost ไปครับแวะติดน้ำแข็งกับ เอช พี แล้วครับไอ้นี่แล้วก็ตัดน้ำแข็งครับ เดี๋ยวไป เอช พี แชร์กันต่อ เพราะว่าผมจำเป็นต้องมี เอช พี ขึ้นดาวครับเพื่อเอาต้านเวทนะ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดน Frost Nova โดน freeze damage อะไรเงี้ยครับ อันนี้ขอเช็คค่าหลบหรือเปล่า เช็คค่าหลบทุกคนหรือว่าเช็ค เอช พี ครับ มาเจอเจ้าเห็ดครับ ผายพิษอยู่แล้ว อืม แต่ผม เอช พี ไม่ค่อยเยอะนะ เอ้ยก็ดวล damage กันไปเลย เรียบร้อยครับ Persistent Explosion ทำไป เก้าร้อยแปดสิบห้า damage ติดคีไปสี่ที เอช พี แชร์ครับ ติด wound ไว้หนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่ wound ติดคี wound ไว้หนึ่งอุ้ยแล้ว Persistent Explosion ขั้นห้าแล้วครับ เอช พี Steal ขั้นหนึ่ง เดี๋ยวไปตัด ulti กันต่ออุ้ยแรงจ้าดเลยครับ นี่ถ้าได้สีทองเร็วเร็วๆเมื่อไหร่นี่คือแบบ กล่องไม่รู้จะได้ใช้กล่องกลางหรือเปล่านะ ชนะรัวแน่นอนทรงนี้เมื่อกี้พูดถึงไหนคีวูนครับ หยิบไว้หนึ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหยิบ เอช พี Rampage ให้เต็มโอ้ยก็ใกล้เต็มแล้วด้วยครับ ฉะนั้นผมก็ต้องทยอยหยิบคีย์แล้วครับ เพื่อเพิ่ม Max เอช พี ยิงครับ Persistent Explosion ครับ ปอกปัก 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 แรงจัดเลยครับ ปัก ปอกปัก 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 อืมแล้ว ulti กับ passive ของตัวนี้มันก็ combo นะครับ คือมันจะสุ่มยิงสุ่มยิงอันยิง projectile ห้า skill ครับ แล้วไอ้ห้า skill นั้นก็มีโอกาสออกจาก passive ด้วยครับ หยิบตันวูนสักเล็กน้อยครับ แล้วก็เป็นคีแชร์มาเพิ่มขนาด spike ครับ เอามาช่วยยืน แล้วก็เป็นโอวี dodge boost ครับ ขอ damage ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเป็น freeze antidote ครับโหแล้วพิษไม่มีเลยครับ ผมผมหาพิษไม่เจอเลยหูยนากาควีนคนนั้นตัดพิษขั้นสี่แล้วครับ Skill พิษแน่นจัดเลย ผมอยากได้บ้างครับ เพราะว่าสายหลบอย่างผมมันแพ้พิษไงครับ มีทางเดียวเท่านั้นคือผมต้องขึ้น เอช พี ไปเอา เอช พี ทองครับ ไม่งั้นผมโดน Poison Burst ระเบิดหัวทิ่มแน่นอน ยิงไหมครับ ยิงไหมครับ เพราะว่า Persistent Explosion ผมก็ไม่น่าจะแรงแบบคีที่เดียวแตกได้ครับ เพราะว่าตอนนี้มีทั้งมี เอช พี กับ Spike อะไรเงี้ย น่าจะแบบ ตุ๊บเลือดลดครึ่งหลอด โดน Poison Burst สวนมาหัวทิ่มเลยครับ จริงๆ Healing Gem นี่น่าเล่นนะครับ combo กับบัตร วี ไอ พี ได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เปลืองนะ มัน มัน มันรีนานไปรีเยอะไปครับ จะ bonus cap ดีไหมอันนี้ผมเช็คดูว่าผมการันตีดาวกลางไปหรือยังครับ ยังด้วยครับ ถ้าหยิบ bonus cap มาก็ได้ใช้แน่ๆ แต่ว่าผมผมจะเล่นแค่สองบันไงครับ ก็ใกล้ใกล้ตันหลาย skill ครับ เอาได้เงินเลยครับ ได้ใช้เงินเลยครับ เสียดายว่ามาช้าไปนิดครับ เพราะว่าผมได้ Persistent Explosion ตันไปแล้วครับ ผมเลือกเป็น Wartime Rampage แทน Magic Key ครับ เพราะว่าผมจะเล่นเป็นสายกายภาพครับ ก็นั่นแหละถอดสมองอ่ะ ก็จะเล่นสายอ่า Persistent Explosion ครับ ตั้งแต่ราวหนึ่งผมตั้งใจแต่แรกแล้วผมจะเล่น skill นี้สีทองครับ ยิงไหมครับ ยิงไหมครับ ปัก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 อืมปักปักอืมปัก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 อืมอุ้ยอุ้ยนี่หลายปักเลยครับ ปุกปักปุกปักอ้วแต่แพ้ครับ damage พิษค่อนข้างแรงครับ ผมต้องรีบหาต้านพิษนะโอ้แล้วผมโดนตัวตึงไปหก damage ครับ ผมมี refresh ฟรีสิบสี่ครั้งครับ ตัด spike สักหน่อยครับ เพราะว่าผมจะได้ปิดเขาได้เร็วขึ้นครับ ติด Freeze Poison สักเล็กน้อย เพราะว่าผมมีสถานะด้วยครับ เอช พี คลิครับ โอ้ย เอา magic ก่อนเลย มาดวล damage กันครับ ปุกปัก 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 โอ้ย ดูเหมือนว่า damage เขาจะแรงกว่าผมครับ เอือเฮ้ยเขามี Persistent Explosion ด้วยครับ คือเขาเล่นเป็นทางคีย์ครับ เป็นสายคีย์ เอช พี นะ ไอผมเอา Magic Dot มาช่วยหลบครับ เติม เอช พี Boost เข้าไป เช็คดูว่า เอช พี Agility เยอะหรือเปล่าครับ ยังน้อย ยังน้อยก็ยังไม่หยิบนะ เอ้ย หยิบเลยครับ เพราะว่าจะขึ้นบันสองดาว อืม เอา จะเอา Wartime Agility หรือว่าเอา Magic Dot ดี ยังคิดไม่ออกครับจะเอาอะไรดีครับ ก็เลยพลาดในการซื้อไปครับ แต่ว่าดันผมน่าจะไม่เจอตัวตึงครับเขาน่าจะแพ้มาเยอะเหมือนกันครับ damage แค่สามเองครับโอ้ยดวลกัน อืมแล้วเรียบร้อยครับ โดนค่อนข้างหนืดเลยครับ skill ผมก็จะไปถึงเขา ตัดน้ำแข็งก็เยอะนะเนี่ยทำไมยังอืดอยู่ เลือก War Time Agility ครับ อยากปิดเกมไวขึ้นครับ โอ้แต่ว่า Magic Dot มาให้ปลอบใจครับ เอช พี Rampage เอาอีกแล้วก็ตันหลบครับ อาวุธนี้ไม่ได้เล่นครับ เดี๋ยวอาจจะเป็น War Time Rampage ครับ เปิดมาจะได้ Persistent Explosion แรงๆ เมื่อไหร่ Persistent Explosion สีทองผมจะมาครับ skill ตันตั้งนานแล้วมันควรมาตั้งแต่แรกๆได้แล้วนะ ลิ้นพันกันเลยครับ ยิงแล้วปัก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 คนนี้เล่นสายเป็น ulti จะได้ ulti หรือเปล่าครับ โอ้ย ulti แล้วครับแต่เบามาก ผมเป็น เขาน่าจะแบบเน้น loop stun รัวๆอะไรเงี้ย ตัวเขาอะสาย ulti อะแต่ผมไม่มี skill ให้เขา stun นะดิ ผมมีปล่อยแบบ auto อะยังไงดีครับ หลบอีกสองดาวจะได้ดาวด้วยจะได้ขึ้นดาวครับ แต่ตัดหลบก็น่าสนใจเลือกเป็นเพิ่มเลือดครับ เพราะว่าไม่มีเท่าที่เห็นแล้วไม่ค่อยมีคนเล่นสายหลบเท่าไหร่ครับ จริงๆก็น่าจะหยิบนะ หยิบกักไว้อะไรเงี้ย แต่ขอเลือดก่อนครับ เอ้ยมาให้ปลอบใจเอาไงดีว่าทำ Agility ไหม หรือว่าจะเป็น Agility Shackle ครับ เจอเห็ดครับ โอ้โดน damage นะครับอุ้ย แล้วผมโดนก่อนครับ เติมเลือดเข้าไปอีกครับ แล้วก็ อืม เอช พี Robustness นี่ เลือดผมก็ยังไม่เยอะมากนะ แต่ก็หยิบมาก่อนครับ จะได้เพิ่ม damage แอบช็อกนิดนึงครับ เอ๊ะ ยังไงสิ Magic Magic Defense หมด pool เพราะว่าทุกคนรู้ครับว่าตอนนี้ damage เวทค่อนข้างแรงครับ เพราะว่าหลายคน เล่นเวทกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย Magic Defense หมด pool เฉยเลยครับ โดน Persistent Explosion ผมไป สามพันสามร้อย ครับ อย่างแรงอย่างเจ็บ อ่าหมดก็หมดไปครับ ไม่เป็นไรครับ ผมหยิบ เอช พี Robustness ครับ เติมคีไว้หนึ่งครับ คีน้ำแข็งด้วยมาแล้วครับ Persistent Explosion สีทองของผมในที่สุด refresh ฟรีหนึ่งครั้ง เอออ่า แล้วก็ตัด โอ้ เจอแล้วครับ ตัดพิษในที่สุด เดี๋ยวเราจะหยิบ Dodge Share เพิ่มขนาด spike ครับ เอามาช่วยยืน เจอ Forest Ranger ครับ โอ้ย ติดคีทีเจ็บเลยครับ หายเป็นข้อครับ ดอกละแปดร้อย Persistent Explosion สีทองครับ อ้าว เรียบร้อยครับ ฉลามไปซะแล้วครับ Magic Defense กับภู เติมขนาด spike ไปครับ แล้วก็หยิบหลบไว้หนึ่งครับ เพื่อเพิ่มเลือด หยิบ Magic คีไว้ไหมครับ เอามาเพิ่มเลือดไหม แต่ว่า เอช พี Rampage ยังน้อยไม่เป็นไรครับ ไม่รีบครับ refresh ฟรีไปเรื่อยครับ เอ้ย เอาเป็นหลบน้ำแข็งหรือตัดหลบ เป็นตัดหลบครับ refresh ฟรีอีกหนึ่งครั้งครับ ขอเติมน้ำแข็งสักหน่อยครับ เพราะว่าผมมี skill Freeze Poison ครับ ถ้าผมขีน้ำแข็งได้เยอะๆ damage พิษผมก็จะแรงครับ ไปครับ ยิงไปครับ ติดคีหน่อย ติดคีเยอะๆ ปัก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 โอ้ย ติดคีพันหนึ่งครับ คีอีกหกร้อยเรียบร้อยครับ อุ้ย แล้วข้างล่างแตกพร้อมกันสองคนครับ เหลือห้าคนแล้วครับ เอาเมื่อกี้ผมล้มตัวตึงได้เหรอเนี่ย หยิบหลบ เอ้ย เอาไงดี เอาเลือดหรือเอาหลบ เลือกเป็นหลบครับ เอา damage เอาเงินด้วยครับ โอ้แล้วผม refresh แบบเสียเงินแล้วครับตอนนี้ จริงๆอ่ะตอนนี้เล่น chain เป็น chain เป็น chain cleave ไอ Freeze Poison ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Freeze damage ครับ มันก็เป็น projectile เหมือนกันก็รวมเหมือนกันครับ แถมไม่ต้องระยะทางสั้นกว่า Persistent Explosion ด้วยครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมมาแบบถอดสมองครับ ผมเล็ง ผมเล็งแบบแค่โฟกัสแค่สองบันครับ คีหลบคีหลบอะไรเงี้ย เอ้ยแล้ว damage ผมแรงครับ เอช พี ทองก็เอาไม่อยู่ครับ เกิดมาก็โดนคีสวนอีกหนึ่งทีครับร่วง ตัดคีครับ เติม เอช พี ครับ P Battle Feed ครับ เอามาใช้แล้วก็กักด้วยครับ เช็คหลบหน่อยครับว่าทุกคนมีค่าหลบเยอะหรือเปล่าครับ ไอ้เห็ดตัวนี้มีหลบค่อนข้างเยอะครับ น่าจะหยิบมาเพิ่มขนาด spike ครับ แต่ผมก็ต้องตัดนะ ตัดไหม เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีครับ ขอเก็บดอกก่อน โอ้คีบูทหาไม่เจอแล้วครับ ทุกคนเล่นกันหมดครับ เห็ดก็หยิบมาเพิ่มขนาด spike Warlord ก็หยิบมาเพิ่มกัน chain ครับเขาเขาเล่นเป็นสายกายภาพครับ Persistent กับ เอช พี Strike อู้แล้วผมโดนพิษวูนครับแน่นๆเลยครับโอ้โห damage เจ็บจัดเลยครับ damage พิษแน่นๆเลยผมมีต้านพิษแค่หนึ่งครับ โอ้โหเต็มหมดแล้วอ่ะเอาตัดหลบก่อนครับ เพิ่มขนาด spike ครับ โอ้ยหลบเวทเต็มแล้วครับตัดวูนด้วยครับเมื่อกี้โดนวูนหนักไปหน่อยครับ สายคีนี่อืมน่าสนใจทั้งหมดเลยครับ เอช พี คริก็ดีคีทองก็ดีครับ อาจจะเล่นเป็นคีทองครับ จะได้ปิด damage ได้ไวขึ้นครับ ตัดเลือดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโดน เอช พี Steel ครับดูดไปสามร้อยครับ โอ้พิษแรงพิษแรงครับแต่ว่า spike ผมรับ damage ไปค่อนข้างเยอะครับอุ้ยโดนคีไปพันสอง โดนไปหก damage เลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปเจอเห็ดต่อ มาดูกันว่า Holy Explosion ที่อัพมาจะช่วยได้หรือเปล่าครับ เติมขนาด spike แล้วก็ เอช พี Steel ครับ Counter Attack ครับเอามาเพิ่มเลือดเอ้าแล้ว rebound มาแบบนี้ก็ต้องจัดเลยครับ เอาไงดีครับ เอช พี คริดีไหมจัดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเจอเห็ดผมขอตัด spike แทนแล้วกันครับ มาครับระเบิดตุ้มเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ครับ และตัด spike ขั้นหนึ่งด้วยครับเอ้ยเพิ่มมาอีกหนึ่งขั้นด้วยจะไหวหรือเปล่าครับยิงเข้าไปครับ ขอคิดแน่นๆครับโอ้ย เอาแล้วเขาก็โดน นากาควีนเก็บด้วยครับข้างบน เดี๋ยวผมกับนากาควีนครับตัวตัวครับ ตัดวูนเลยครับคนนี้สายน้ำแข็งวูน อืมดีทั้งหมดครับขอเพิ่มเลือดไหม เพิ่มเลือดหน่อยไหม อืม เลือกเป็นเพิ่มเลือดครับ เอ้ยเอา damage หรือเอาต้านดีครับเลือกเป็น damage ครับเมื่อกี้เห็นคีย์เขาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แล้วก็เป็น โอ้พิษแน่นจัดครับ อยากหาต้านพิษครับโอ้ย ยังไม่เป็นไรครับยังแพ้ได้อีกตาหนึ่ง ผมขอเก็บเงินไว้ก่อนไปหาต้านพิษเพิ่มครับ ตีเข้าไปครับ rebound ครับโอ้ยโดน Poison Burst ไม่ยังไม่แตกครับเอ้าเรียบร้อยครับจบเกมเลยครับยังไม่ทันหา เอช พี ทองกับต้านพิษเพิ่มเลยครับ ด้วยขนาด spike อันเบลเลอร์บาร่าของผมครับช่วยแบก damage เอาไว้ครับ และเลือดอีก สี่พัน นั้นด้วยครับทำให้ผมทน damage มาได้ แล้วก็ Persistent Explosion ติดคีไปแรงๆครับ